คืนวันนี้ก็จะเป็นคืนวันที่ สิบสอง นะครับ ตอนนี้เวลา แปดนาฬิกากับ สี่ นาที ก็ยังมีความพยายามจะนำน้องๆออกมานะครับ จะมีช่องทางไหนบ้าง เหลือช่องทางเดียวไหมออกมาทางปากถ้ำนะฮะหรือว่าจะมีช่องทางอื่นบ้าง
อืม
เดี๋ยวเราคุยกับทางด้านของท่านผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ สามสิบเจ็ด
ครับ
นะครับ ท่านพลตรีบัญชร บัญชา
บัญชา
ดุริยพันธ์นะฮะ ท่านบัญชาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณปนกคุณธีระครับ
ครับ
ล่าสุดเห็นว่าท่านไปสำรวจบริเวณปล่องต่างๆถ้ำต่างๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเรามีเรามีส่วนแบ่งพื้นที่ปฏิบัติการกันครับไปสำรวจบนภูเขา
ครับ
ในภูเขารอบภูเขาโดยเติมเต็มปัจจัยต่างๆเพื่อให้เกิดความอยู่รอดอย่างเต็มที่ป้องกันน้องๆที่เราเจออยู่ข้างในนะครับ
ครับ อ๋อแสดงว่าที่เราไปสำรวจเนี่ยเพื่อที่จะหาช่องทางอื่นในการนำตัวน้องๆออกมาหรือยังไงครับ
คือคือเรารู้แล้วธรรมชาติของถ้ำเนี่ยมันไม่ได้เป็นตรงๆแบบถนนบ้านเรานะครับมันคดเคี้ยวไปแล้วก็ลงล่างขึ้นบนมั่ง
ครับ ครับ
มันมีระดับน้ำขังอยู่
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นน้องๆออกมาเนี่ยคงลำบากเพราะเขาไม่ใช่หน่วยซีลนะครับพี่ๆหน่วยซีลก็ส่งคนไปดูแลเรื่องสุขภาพเรื่องการแพทย์เรื่องอาหารการกินเขา
อ๋อ
แต่ทางที่ปลอดภัยที่สุดก็คือเราก็ต้องสำรวจทางข้างบนด้วยเพื่อหาทางลงไปเพื่อที่จะเอาน้องเขาออกมาบนโดยที่ไม่ต้องลงน้ำกำลังดูอยู่ครับกำลังดูบนความเหมาะสมอยู่นะครับ
อืมฮะเออถ้ำ
อืม
แต่ในส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ครับ
งานของผมเนี่ย
ครับ
คืองานพร่องน้ำออกจากใต้พิภพ
อ๋อฮะฮะ
นะครับ คือเขาเข้าใจครับว่าเขาดังนอนเนี่ยมันคือเทือกเขาใหญ่ แนวชายแดนเป็นเทือกเขาหินปูน
ครับ ครับ
ครับ
ซึ่งเทือกเขาหินปูนเนี่ยมันจะมีรูพรุนเต็มไปหมดซึ่งคือถ้ำหลวงเนี่ยก็คือรูพรุนของ ของของถ้ำหินปูนนี่เอง
อืมฮะ
เราตรวจพบว่า รอบๆภูเขามีตาน้ำโดยเฉพาะตาน้ำที่ออกมาประจำเรียกว่าขุนน้ำนางนอนเนี่ยซึ่งอยู่ทางปีกขวาถ้าหันหน้าเข้าเข้าถ้ำที่เกิดเหตุนะครับ
ครับ ครับ
อยู่ทางปีกขวามาเกือบสองกิโลเนี่ยเลยว่าถ้ำทรายทอง
ถ้ำทรายทอง
เรา ครับท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านนายกรัฐมนตรีก็มีบัญชาว่าให้มาดูซิว่าเราจะเอาน้ำออกจากภูเขายังไงเราเห็นตาน้ำเราก็เลยมาดำเนินการขุดเจาะทะลวงตาน้ำที่เนี่ยสองตา
อืม
เพื่อให้น้ำไหลออกมา
อ๋อ อ๋อฮะ
เพื่อเป็นการระบายน้ำใต้พิภพใต้ภูเขาเพราะหลักหลักกราวิตี้แรงดึงดูดของโลกนะครับน้ำมันต้องลงที่มันต่ำสุดแล้วก็เร็วสุดได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
เราก็คิดว่าใต้ภูเขาเนี่ยถ้าเราทำให้เป็นโพรงเนี่ยน้ำในถ้ำหรือน้ำที่ลงมาจากบนภูเขามันจะวิ่งลงมาดีตรงนี้แทน
อืมฮะฮะแสดงว่าถ้ำทรายทองตอนนี้เนี่ยเราก็ยังไม่แน่ใจว่ามันเชื่อมกับถ้ำหลวงหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
นะครับ โอ้ผมเข้าไปสำรวจเมื่อวานมันยาวเข้าไปเกือบเก้าร้อยเมตรครับ
โอ
โอ้โห้
ฮะ
แล้วตอนนี้การเข้าไปไม่ใช่ง่ายๆมันมีทั้งหินมีทั้งอะไรและขณะเดียวกันในวันแรกๆเข้าไปได้เพราะน้ำมันท่วมเต็มหัวนะครับ
ครับ
นี่ผมพร่องน้ำมาตั้งแต่วันที่สามสิบมิถุนายนเวลาบ่ายโมง
ครับ
น้ำจะท่วมเต็มหัวตลอดถ้ำเนี่ยตอนนี้ลงมาที่หน้าแข้งแต่น้ำก็ยังไหลอยู่ตลอดเวลา
อืม อืมฮะ
เราใช้แต่ผมอยากจะฝากขอบคุณพี่น้องประชาชนคนไทยจริงๆนะครับ
ครับ
ผมประทับใจจริงๆตอนนี้ผมผมได้รับบัญชาจาก
ครับ
แล้วท่านนายกรัฐมนตรีมาดูแลเรื่องการพร่องน้ำ
ครับ
ฮะ
ครับท่าน
พญานาคยักษ์สามตัวเนี่ยผมไม่รู้จักสักคนเลยนะครับ
อืมฮะ
มาจากนครปฐมนครชัยศรีราชบุรี
ครับ
บ้านแพ้วสมุทรสงครามไม่รู้จักกันเลยเขานัดกันทางเฟซบุ๊กเขามาเขามากันไม่ได้มาเจอน้องเทรลเลอร์ยักษ์ที่ราชบุรีขับรถเนี่ยมาถึงแล้วมาหาผมหน้างานเลยบอกว่าเห็นออกอากาศว่าอยากจะพร่องน้ำ
โอ
ทุกวันนี้ผ้มยังผมยังไม่รู้จักชื่อจริงๆทุกคนเลยแต่ทุกคนเนี่ยทำงานเนี่ย
เออ
มีระเบียบดีมากเชื่อไหมครับเราตั้งแต่สามสิบมิถุนายนหนึ่งเวลาบ่ายโมงเนี่ยเครื่องไม่เคยหยุดเลย
โอ้โห
ครับครับ
โอ้
เครื่องไม่เคยหยุดเลยผมเนี่ยซาบซึ้งน้ำใจคนไทยจริงๆเลยว่าโอ้โหพอเวลาวิกฤตเนี่ยเรามาช่วยกันเนี่ยไม่บ่นเลยนะครับนอนเฝ้าเครื่องกันผ่านกันมาหมุนเติมน้ำมันผมมีหน้าที่คือพี่เอาตรงนี้พี่เอาตรงนี้พี่เอาตรงนี้พี่ทำอย่างนี้พี่อย่างนี้ปรับแผนงานด้านงานทุกวัน
โอ้โห อืมอืม
และที่ยังไม่นับถึงพี่น้องแมคโครและ
อืม
อืม
เครื่องแยกของโรงโม่หินในแม่สายอีกนะครับ
ครับ
ครับ
แม่จันเนี่ยผมก็จำชื่อบริษัทไม่ได้อีกอ่ะ
ครับ
อืมอืม
เอาผมผมต้องทะลวงถ้ำอ่ะ
ครับ
เพื่อเปิดตาน้ำอ่ะ
ฮะ
ผมก็ใช้คนขนหินในอันดับแรกขนมันก็ไม่ได้อะไรเขาส่งรถแมคโครใช้แยกภูเขาอ่ะ
เออฮะ
แล้วก็เครื่องแมคโครขนาดใหญ่อ่ะ
ครับ
หน่วยนพหน่วยหน่วยพัฒนาการทหารเคลื่อนที่ที่สามสิบห้าก็ส่งคนมาช่วยอีก
ครับ
ทุกคนมาแห่มาตรงนี้ผมไม่รู้จักสักคนเลย
อืมร่วมร่วมใจกันเอ๊ะท่านท่านท่านบัญชาครับเอ่อจากถ้ำทรายทองเนี่ยถ้าเราวัดระยะถ้ำทรายทองจนถึงเนินนมสาวภายในถ้ำหลวงที่น้องเขาติดอยู่เนี่ยมันห่างกันเยอะไหมฮะ
แต่มา ใช่ครับ ถ้าทางตรงประมาณสองกิโลครับ
อ๋อถ้าทางตรงสองกิโล
แต่อย่างว่าน่ะ ถ้ำไทรทองเนี่ยมันอยู่ปลายตีนภูเขาครับ
ครับ
อืม
เพราะนั้นผมเข้าไปดูในถ้ำไทรทองเนี่ยมันคดเคี้ยว คดเคี้ยวไปคดเคี้ยวมาอยู่ใต้ภูเขาแต่มันอยู่ระดับต่ำกว่าถ้ำหลวงที่ที่เด็กติดอยู่ไงครับ
อืม
ครับ
อืม
เราจึงทำข้างล่างให้พร่องเพราะผมเชื่อว่าน้ำหินปูนเนี่ยมันจะไหลตามรูต่างเนี่ยมาอยู่ข้างล่างนี่แทน
อ๋อ
เราถึงพยายามพร่องเพราะว่าเราต้องมีหลักประกันว่าถ้าเกิดฝนตกมาเนี่ยมันต้องให้น้ำฝนน่ะมีทางไหลลงมาเก็บและไหลออกโดยใช้เครื่องพญานาคยักษ์เนี่ยดู
เออ อ๋อครับ
และขณะเดียวกันหน่วยปฏิบัติการทางทหารอีกหน่วยหนึ่งของเราและตำรวจตระเวนชายแดนนะครับตำรวจภูธรอาสาสมัครก็ไปอยู่ข้างบนเขาเต็มไปหมดเลยนะครับ
อืมฮะฮะ
เพื่ออุดรูน้ำเบี่ยงเบนช่องน้ำเพื่อให้น้ำไหลเติมเต็มด้วย
อืม อืมสรุปแล้วก็คือว่าถ้ำทรายทองที่เราไปสำรวจเนี่ยเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ด้วยการให้น้ำบนภูเขาเนี่ยมาที่นี่มาที่นี่แทนใช่ไหมฮะและเราดูดออกจากที่นี่
ดูดน้ำออก ใช่แล้วเราดูดออก ใช่ใช่ครับ
อ๋อฮะ
ตอนน้ำตอนนี้ที่พระท่านนายกห่วงว่าชาวบ้านสี่ตำบลเจอน้ำตอนนี้น้ำที่ดูดไปแล้วทั้งหมดเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสามสิบล้านลิตรนะครับ
อืมฮะฮะ
หนึ่งร้อยสามสิบล้านลิตร
ครับท่านบัญชาฮะยังไงก็ตามแต่เนี่ยเราจะเอาน้องๆออกมาเนี่ยก็ต้องออกมาทางทางถ้ำหลวงทางปากถ้ำใช่ไหมฮะ
คือเราตอนนี้หน่วยซีลกำลังวางแผนอยู่ครับเพราะว่าเรื่องเทคนิคทางน้ำเนี่ยต้องให้ผู้เชี่ยวชาญคือซีลคือนาวิกทหารเรือเนี่ยเป็นคนวางแผนเรากำลังวางแผนอยู่และเตรียมการหลายๆอย่างครับ
อ๋อ ครับครับ
ครับครับ
ครับแต่แต่เราก็พยายามที่อยากจะให้น้องออกมาเร็วแล้วครับแต่ออกมาแล้วต้องปลอดภัยครับเพราะท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ใช่ครับ
ครับ
ออกมา แต่ต้องปลอดภัยด้วย
ครับ
นะครับ
เอ๊ะท่านท่านบัญชาฮะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็ทรงทรงให้ความห่วงใยมาว่าช่วยเขาได้แล้วตอนนี้คือต้องเอาออกมาแต่ต้องปลอดภัยด้วยเช่นกันพวกเราเลยต้องวางแผนละเอียด
ครับ ครับ ครับท่านบัญชาฮะทางเลือกที่บอกว่าเออเจาะจากด้านบนภูเขาลงมาจนถึงจุดที่น้องเขาอยู่แล้วก็นำขึ้นไปทางด้านบนเนี่ยเอ่อขั้นตอนนี้เราตัดทิ้งไปหรือยังฮะ
ไม่ตัดครับไม่ตัดแต่มันไม่ใช่ง่ายครับ
อ๋ออืม อืม
มันไม่เหมือนปล่องไฟลงสีนะครับคุณกนกครับ
ครับครับ
ครับ
มันเข้าไปเล็กมั่งใหญ่บ้างเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตัดเฉียง
ฮะ
มันต้องค่อยมุดต้องค่อยคืบเข้าไปแล้วก็ต้องดูอีกว่าพอถึงแล้วตรงจุดไหนที่มันจะเจาะหรืออะไรได้ เราทำกันอยู่ทุกวันครับเราทำกันอยู่ทุกวันพี่ๆที่อยู่ข้างบนเนี่ยเพื่อนๆที่อยู่ข้างบนเนี่ยช่วยกันทำกันอยู่ทุกวันครับ
ครับ
ครับ
อืมอืมอืม
ครับ เอาละฮะ
ฮะ
ขอบคุณท่านมากเลยนะครับท่านบัญชาครับที่มาให้รายละเอียดนะ
ขอบคุณครับท่านบัญชาครับ
ครับ
ครับเช้า
ขอบคุณ
ครับ
วันนี้
นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณขอบคุณประชาชนชาวไทยที่ช่วยกันนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ นี่ครับนี่เป็นท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดซึ่งอยู่มาตั้งแต่แรกเลยเหมือนกับเป็นเจ้าของพื้นที่เลย
อืม ใช่
นะครับถ้าเป็นตชดก็ตชดสามสิบสองนะครับถ้าเป็นมทบที่เราเรียกกันว่ามณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดเนี่ยก็คือ number นี่แหละเลขนี่แหละ
อืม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 
นะครับ ซึ่ง ทางด้านของท่าน ผู้ว่าต้องเป็นอดีตผู้ว่าเลยฮะท่านอดีตผู้ว่าเชียงรายใช่ไหมท่านณรงค์ศักดิ์
ครับ
โอสถธนากรเมื่อเมื่อวานนี้นะฮะบอกว่ายังคงอยู่สองวิธีที่จะนำน้องออกมานะฮะก็คือออกมาจากทางปากถ้ำด้วยวิธีการดำน้ำแล้วก็ออกมาทางปล่องนะครับโดยต้องเจาะโพรงลงมาจากด้านบนซึ่งขณะนี้กำลังพิจารณาถึงปัจจัยต่างๆและค่อยๆตัดสินใจนะครับเพราะว่าตอนนี้จนถึงตอนนี้เนี่ยฮะจะเจอกี่โพรงก็ตามแต่นะฮะเอ่อยังไม่มีโพรงไหนเนี่ย
ครับ อืม
ทะลุลงไปถึงข้างล่างได้
อ่าโอ้โห
ใช่ไหมฮะ
ก็อย่างที่ท่านบอกอ่ะ
มีแต่เพียงว่าเเจอสี่สี่โพรงนี้ตันอีกสองโพรงเป็นไปได้แต่สองโพรงที่เป็นไปได้เนี่ยก็ยังไม่มีโพรงไหนทะลุไปถึงข้างล่าง
อืม อืมอืม ใช่นะฮะแล้วก็ถ้ำทรายทองที่พูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือไม่ได้หมายความว่าออกมาจากทางถ้ำทรายทองนะแต่ว่าถ้ำทรายทองเนี่ยเป็นตัวที่จะดึงน้ำออกมาจากถ้ำหลวงอีกทีหนึ่ง
ครับครับ ใช่ใช่เพราะว่ามันอยู่ต่ำกว่า
นะฮะ อยู่ต่ำกว่า
นะฮะอยู่ต่ำกว่าจะได้แบ่งเบาภาระการสูบน้ำออกมาที่ถ้ำหลวง
อืมอืมอืม
นะครับซึ่งท่านผู้ว่าบอกนะครับว่า ท่านผู้ว่าได้ให้ความเห็นเอาไว้เมื่อวานนี้นะครับตอนบ่ายสามโมงนะครับ
ครับ
บอกว่าน้ำลดลงชั่วโมงละหนึ่งเซนติเมตร
อืม
เราฟังดูแล้วหนึ่งชั่วโมงละหนึ่งเซนเนี่ยโหมันน้อยจังนะฮะแต่ว่าหนึ่งเซนจากถ้ำที่ใหญ่มากๆเนี่ยถือว่าน้ำลดเยอะมาก
เหมือนกับท่านผู้ว่าบอกหนึ่งเซนจากระดับน้ำทั้งถ้ำนะ
ใช่ฮะ
อ่าใช่ไหม
หนึ่งเซนจากระดับน้ำทั้งถ้ำเนี่ยถือว่าเยอะมาก
เยอะนะฮะ
แล้วชั่วโมงหนึ่งนะฮะชั่วโมงหนึ่งได้หนึ่งเซนชั่วโมงหนึ่งได้หนึ่งเซนลดลงไปเนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับบวกกับเมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่อากาศดีด้วย
อืมอืม
นะครับมีแดดออกด้วยนะครับนี่นะฮะแล้วก็เอ่อเมื่อคืนนี้นะฮะ เมื่อคืนนี้คือทุกวันนี้เนี่ยนะตั้งแต่ เอ่อเจอตัวน้องแล้วเนี่ยนะครับบรรดาสื่อมวลชนทั้งในประเทศต่างประเทศก็ยังอยู่กันทุกสำนักนะครับมากมายเหลือเกินแล้วก็เมื่อคืนนี้กลางดึกนะครับปรากฏว่าเอ่ออยู่ๆนั้นก็มีรถพยาบาลเนี่ยพากันเคลื่อนไปที่หน้าปากถ้ำ
อืม เออฮะ
นะฮะโอ้โหผู้สื่อข่าวทุกสำนักแต่คือเลยนะฮะ
นึกว่าออกมาแล้ว
นึกว่าออกมาแล้วเอาละฮะรีบวิ่งไปนะฮะเตรียมจะทำข่าวปรากฏว่าอ๋อไม่ใช่ฮะเขาซ้อม
อ๋อ
นะเขาซ้อมเตรียมแผนนะฮะคือมีการซ้อมกันเป็นระยะระยะนะฮะซ้อมวิธีการที่พอน้องเขาออกมาปุ๊บเนี่ยนะฮะจะออกมากี่คนก็ตามแต่เนี่ยนะหรือจะออกมาคนเดียวสองคนก่อนจะทำยังไง
อืม ใช่ฮะ
ก็ยังไม่ใช่เอ่อออกมาและท่านผู้ว่าเมื่อคืนนี้ตอนที่มาอธิบายให้ฟังว่าอ๋อยังไม่ใช่เอานำน้องออกมาเป็นการซ้อม
อืมอืม
แล้วก็เลยบอกเลยนะครับว่าน่าจะอีกสัก สองสาม วัน
อืมอืม
ถึงจะมีความคืบหน้าเรื่องนี้นะฮะ
อืมอืม
อีกสองสาม วันนะฮะ
ใช่ฮะ
นี่ครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ทางพลตรีวุฒิชัยอิสระนะครับท่านเป็นแพทย์ใหญ่ของกองทัพภาคที่สาม
ครับ
หัวหน้าทีมของโรงพยาบาลสนามนะฮะพูดถึงการเตรียมความพร้อมเนี่ยนะฮะก็อย่างเช่นว่าจะหาข้อมูลการเจ็บป่วยของน้องทั้งสิบสามคนรวมถึงโค้ชด้วยนะฮะข้อมูลการเจ็บป่วยเช่นประวัติการรักษาโรค
ครับ อืม
มีโรคอะไรหรือเปล่าเพราะบางคนเป็นหอบหืดใช่ไหมฮะอายุโรคประจำตัวน้ำหนักตัวปัจจัยเสี่ยงของแต่ละคนนะฮะต้องหาข้อมูลเหล่านี้เตรียมไว้ขั้นตอนต่อมาก็คือวางแผนวิเคราะห์เหตุที่จะเกิดขึ้นเช่นการขาดสารอาหารซึ่งคุณหมอก็ได้มีการเตรียมสารอาหารสำหรับบำรุงร่างกายให้แข็งแรงก่อนที่จะนำออกมานะครับ
ครับ
เบื้องต้นหน่วยค้นหาพบและให้การรักษาพยาบาลเพื่อช่วยชีวิตแล้วนะครับโดยมี คุณหมอที่แกร่งที่สุดในโลกนี่นะฮะนายแพทย์ภาคโลหารชุนเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เข้าไปอยู่กับน้องๆนะครับส่วนเส้นทางการเคลื่อนย้ายจะจัดทีมแพทย์สิบสามทีม
ใช่ครับ
หนึ่งทีมเนี่ยนะฮะก็จะประกอบไปด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรกรรมด้านภาวะฉุกเฉินพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลพลเปลขนย้ายผู้ป่วยจากถ้ำมาสู่รถพยาบาลนี่นี่เฉพาะหนึ่งทีมนะฮะหนึ่งทีมต่อหนึ่งคนนะฮะจะประกอบไปด้วยบุคลากรเหล่านี้นะครับพอขึ้นรถก็จะมีแพทย์คนที่สองมาดำเนินการตรวจร่างกายประเมินว่าจะให้การรักษายังไงนะฮะมีเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์พร้อมสรรพณจุดรับผู้ป่วยเลยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องให้ความอบอุ่นกับร่างกายให้สวมแว่นตาดำเนื่องจากเด็กอยู่ในที่มืดเป็นเวลานานพอออกมาสู่ที่มีแสงสว่างรูม่านตาจะไม่ทนต่อการรับแสงจ้าชั่วคราวจากนั้นนะฮะก็จะนำทั้งสิบสามคนขึ้นรถใช้รถพยาบาลสิบสามคันนะครับแต่ละคันก็จะมีแพทย์ดูแลคันละหนึ่งคนพาไปที่โรงพยาบาลสนามณจุดคัดแยกนะฮะโรงพยาบาลสนามก่อนนะท่านผู้ชมฮะออกจากถ้ำมาแล้วเนี่ยยังไม่ได้ไปที่โรงพยาบาลประชาเชียงรายประชานุเคราะห์นะฮะต้องไปที่โรงพยาบาลสนามก่อนนะฮะ ไปที่โรงพยาบาลสนามนะครับจะมีแพทย์พยาบาลดำเนินการคัดแยกสามขั้นตอนขั้นตอนแรกก็มี ขั้นตอนสีแดงนะฮะขั้นวิกฤตจำเป็นต้องรักษาอย่างเร่งด่วนอันนี้เท่าที่ประเมินไม่มีสีเหลืองก็คือบาดเจ็บเล็กน้อยสีเขียวไม่บาดเจ็บหลังจากประเมินเสร็จเรียบร้อยก็จะรักษาพยาบาลอีกครั้งเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่อุปกรณ์ป้องกันตามมาตรฐานรักษาของสากลเพื่อให้เด็กมีร่างกายพร้อมที่จะเคลื่อนย้ายต่อไปนะครับโดยจัดทีมแพทย์คันละคนประกบตัวต่อตัวเพื่อนำส่งโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นี่นะฮะ ทั้งนี้ต้องมีการวิเคราะห์จากสภาพอากาศว่าจะสามารถนำส่งทางอากาศยานหรือ รถพยาบาลนี่นะฮะโอ้โหนี่เขาทำแบบเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะฮะ
ก็โชคดีว่าเรามี นายแพทย์หนึ่งคนนะครับของกรมแพทย์ทหารบกซึ่งท่านจบนักประดาน้ำหรือซีลมาอันนี้ก็ อาศัยน้องคุณหมอภาคเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่จะประเมิน อาการของน้องณที่จุดที่ไปพบและให้การรักษาบริการเบื้องต้นนะครับ ถัดจากนั้นไปก็คือเป็นจุดนะครับเราก็วางแผนต่อ ในการที่จะวางแผนเคลื่อนย้ายนะครับ น้องทั้งสิบสามคนเนี่ยเข้ามาสู่จุดของการของ โรงพยาบาลสนามนะครับ ซึ่งในแผนนี้เนี่ยก็จะประกอบด้วยนะครับหนึ่งเส้นทางของการเคลื่อนย้ายนะครับแล้วก็ทีมที่เคลื่อนย้ายนะครับแพทย์คนที่สองก็จะดำเนินการตรวจร่างกายน้องๆโดยคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะประเมินภาวะว่าจำเป็นจะต้องให้การรักษาบริการอะไรนะครับ นะถ้าจำเป็นเครื่องไม้เครื่องมือตรงนั้นก็เราเตรียมไว้หมดความพร้อมของ อุปกรณ์และคนเนี่ยณจุด ที่รับผู้ป่วยในจุดแรกเนี่ยมีความพร้อมนะครับ
นี่นะฮะนี่เป็นเฉพาะแค่นำออกมาแล้วก็เข้าไปตรวจร่างกายในโรงพยาบาลสนามนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยพาไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ซึ่งพอไปถึงที่นั่นแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีการจำกัดพื้นที่หรือว่ากักตัวทั้งสิบสามคนไว้ประมาณสักสองวัน สองวันก่อน
พ่อแม่นะฮะพ่อแม่ผู้ปกครองฮะ
พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยหลังจากสองวันถ้าจะเข้าไปหาเนี่ยก็ต้องใส่เสื้อผ้าที่มิดชิดใส่หน้ากากอนามัย
อืม อืม
อันนี้เป็นการป้องกันไว้ก่อนนะเพราะว่าในถ้ำเนี่ยอย่างที่เรารู้มานะครับว่าเออเราก็ไม่รู้ว่าการไปอยู่ในถ้ำหลายๆวันในถ้ำมันมีเชื้อโรคตัวใหม่อะไรหรือเปล่า
อืม อ่า
นะที่ติดมากับเด็กกับโค้ชด้วยนะฮะฉะนั้นก็ต้องมีการกักตัวดูอาการไว้ก่อนแต่เบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่า
เรื่องนี้
ในเบื้องต้นถ้าดูแบบนี้เนี่ยยังไม่ค่อยมีอะไร
ครับ
นะฮะ
พอเห็นมีแผลบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรนะแผลนั้นไม่ได้บวมไม่ได้ติดเชื้อนะฮะเรื่องนี้ต้องฟังเสียงของคุณหมอเจษฎาโชดำรงสุขท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะฮะได้ให้ความเห็นเอาไว้นะครับ
ไม่เป็นไร ใช่ อืมอืม
เราก็จะดูว่าในระหว่างที่กว่าจะออกมาได้เนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่แล้วก็มาประเมินสถานการณ์ที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดูผลเลือดนะผลเลือดและผลตรวจร่างกายผลเอ็กซเรย์ต่างๆซึ่งเราก็เตรียมแพทย์เฉพาะทางไว้ทุกสาขานะโดยเฉพาะมีน้องที่สองคนที่ว่าเคยเป็นโรคหอบหืดซึ่งเราก็เตรียมหมอโรคทางเดินหายใจ เรื่องการจะดูแลปอดต่างๆเนี่ยไว้พร้อมเพื่อประเมิน ทุกขั้นตอนนะฮะก็คิดว่าเมื่อเราประเมินแล้วเราก็คงจะทราบรายละเอียด ครับก็จริงๆเราก็ยังไม่ได้กังวลขนาดนั้นนะแต่ว่าโดย โดยหลักวิชาการโดยหลักวิชาการถ้ำที่อยู่ลึกแล้วก็ ไม่ค่อยมีบุคคลหรือหรือสิ่งมีชีวิตสัญจรไปมาเนี่ยเราไม่แน่ใจว่ามันจะมี เชื้อโรคเชื้อราหรือ โรคแปลกปลอมอะไรต่างๆอยู่หรือไม่เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าในเบื้องต้นเราก็จะ เป็นการป้องกันไว้ก่อนนะครับเรื่องสายตานี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ว่าถ้า น้องๆที่ออกมานะฮะก็ เบื้องต้นนี่ก็คือจะต้องอย่างน้อยต้องใช้แว่นแว่นสายตานะ ไม่ใช่แว่นกันแดดแว่นดำแว่นกันแดดนะฮะแล้วก็หรือจะปิดตาออกมาก่อนนะแล้วก็ค่อยๆมาปรับแสงนะสำหรับ หอคนหอผู้ป่วยเราก็จะมีการปรับแสงให้ให้แสงน้อยนะแล้วเราจะมีจักษุแพทย์ของเราเนี่ยประเมินที่โรงพยาบาลนี้ครับ วันแรกๆคงจะขอดูสถานการณ์ก่อนนะฮะอย่างน้อยจะดูการตรวจร่างกายเบื้องต้นก่อนว่าว่าเราจะให้ได้เยี่ยมได้เมื่อไหร่ ถ้าหากว่า เท่าที่ประเมินสถานการณ์ตอนนี้คิดว่าคงใช้เวลาไม่นานเพราะว่าดูน้องๆยังมีสุขภาพจิตและสุขภาพกายที่ค่อนข้างแข็งแรง
นี่นะฮะท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านปลัดบอกนะครับว่าเอ่อก็คือถ้าออกมาปุ๊บเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหพ่อแม่ผู้ปกครองไปสวมกอดลูกที่หน้าถ้ำเลย
ครับ ยังไม่ได้
ยังไม่ได้เลย
อืมอืม
คือขึ้นรถปุ๊บไปเลยนะไปทันทีเลยนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ท่านก็บอกนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะก่อนจะมีข่าวพบตัวน้องๆเนี่ยนะฮะพ่อแม่ผู้ปกครองของทั้งสิบสามครอบครัวเนี่ยมีอยู่หกคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะ
หกคนเหรอโอ้โห
หกคนนะฮะแต่พอรู้ว่าเจอลูกหลานปุ๊บเนี่ยก็ดีขึ้นอาการดีขึ้น
อืมอืม